โอเคนะครับทุกคน ทุกคนรู้จักตัวละครบักบันนี่หรือเปล่าครับ ถ้าทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าในการ์ตูนในวัยเด็กของเราก็มีฉากหลอนแอบอยู่ แต่ขอบคุณต้นฉบับจากช่อง นี่นะครับเนี่ย เป่าเม้งเป่าเม้งนะครับ ขอบคุณต้นฉบับจากช่องเป่าเม้งก็อย่าลืมไปติดตามพี่เขาด้วยนะครับ โอเคเข้าเรื่อง โอเค เดี๋ยวผม
ผมคิดว่าน่าจะยังมีอีกนะ
ขอคลิป ต้นฉบับนะครับ แต่ ผมก็มาฉากหลอนแรกๆเลยนะครับ แค่ฉากแรกไม่ก็หลอนแล้วทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นตัวต้นฉบับจะเป็นบักบันนี่แล้วก็มีเงานะครับ ก็เรื่องน่ากลัวก็เกิดขึ้นเมื่อ จะ จับตัวละครบักบันนี่ของเรามาหักแขนหักขานะครับ วู้ ยังไงกระดูกหักกับผม โอเค แล้วก็ โอเค โอ้ fuck god กับทุกคน ก็นะครับยังไม่ได้มีแค่ฉากเดียวนะครับ ยังมีอยู่ สองฉากนะที่ผมเห็นจากช่องกลางยังไง ฉากหลอนที่สองครับผมอันนี้ เป็นฉากหลอนของบักบันนี่นะครับที่ เป็นเป็นลูกโป่งแล้วควันหาย ดูเด็กๆเขาน่าจะตลกเขาทำออกมาให้ตลกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่เขามาดูเว้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงมันหลอนนะครับทุกคน ทุกคนว่าหลอนเลยถ้าใครว่าหลอนอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ ถ้าใครว่าไม่หลอนก็กดไลค์แล้วก็พิมพ์บอกนะครับ ถ้ายังไม่หลอนตรงไหนก็พิมพ์บอกได้นะครับไปะ นี่ โอ้โหว่านักแก มาฉากหลอนที่สามครับผม อันนี้ เหมือน จะเป็นไอ้นี่นะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้ดู ของมันกระป๋องหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะเพราะถ้าผมเปิดเสียงคือ มันควรจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ หมายความว่ายังไง ก็มาดูกันครับ พี่เขาเปิดอ่ะเฮ้ยทุกคน หัวใจดิว่ะเดี๋ยวแล้วอันเนี้ยโอ้โหไส้หมก ข้างในมนุษย์ชัดๆเลย ฮู้ โอเคนะครับ ใครที่อยากไปดูคลิปเต็มของเขา ทุกคนก็สามารถไปดูที่ช่องเป่าเม้งได้นะครับ ช่องนี้ครับผมได้ ติดตามเขาอยู่นะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาถึง200,000 sub กันด้วยนะครับผมครับ เย้ ทำคลิปเสร็จสักที